สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำrandom ใน topic ที่ว่าคุณกับเขาใครรักกันมากกว่า งงไหม คุณรักเขามากกว่า หรือเขารักคุณมากกว่า เดี๋ยวเรามาชั่งความสัมพันธ์กันนะคะ โดยอันนี้จะเป็น tarot deck นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ กองนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นของเขาคนนั้นนะคะ มาเช็คกันดูว่าคุณรักเขามากกว่า หรือเขารักคุณมากกว่านะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปพร้อมบทสรุปนะคะ โอเค ดวงที่เหลือนะคะ อีก 6 เดือนนี่เดี๋ยวต้องทยอยทำนะคะ เพราะวันนี้ มัน 6 เดือนแล้วไง มันเยอะก็ขอพักเบรกเอาตรงนี้มาคั่นก่อนนะคะ แต่ไม่ลืมทำให้แน่นอนนะคะ นี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะเนี่ยมาทำคลิปอีก <laughs> โอเคค่ะ ขอพลังงานนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ เรื่องที่พลังงานบวก แล้วก็คนที่มาชม random ในครั้งนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานคุณหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาดูกับเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ขอเช็คตัวตนของคุณกันก่อน ตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณ คุณน่าจะ อยู่ในธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินมังกรกันพฤษภ คุณเป็นคนที่มีความดื้ออยู่ในตัวเอง ดื้อเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความลับเยอะน่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวหรอก แต่เป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนให้ใครได้ล่วงรู้มากมาย เพราะมันไม่ใช่เรื่องใช่ไหมที่ใครจะต้องมาเผือกเรื่องของฉันอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยอยู่นิ่งๆเฉยๆ ก็ดูดีดูเท่ แค่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ยังดูสวยดูหล่อดูเท่ได้นะคะ แล้วไง ก็ยังเหมือนบุคคลทั่วไปก็ยังต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีๆ ความรักที่ดีๆ หรือแอบมีใจให้ใครอยู่นะตอนนี้ก็ได้ ซึ่งทำไมยังไม่เปิดเผยนะคะ ยังไม่เปิดเผย <coughs> ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อน เขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ เขาคนนั้นเท่าที่ดูนะ เขาเป็นคนที่นี่ ค่อนข้างมีฐานะด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ เนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ แต่ ขนาดมีขนาดนี้แล้วไง ตัวเองก็ยังไม่เพียงพอ ยังเบื่อยังเซ็ง ยังต้องหาเพิ่ม ยังต้องทำให้ดีมากกว่านี้ เพราะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง แล้วก็กลัวมากกับการที่ไง การไม่มีเงินหรือใครมายืมเงินเนี่ยนะเขาจะกลัวมากๆเลยเพราะเขาเป็นคนที่รู้จักเก็บหอมรอมริบจะเน้นแต่ด้านการเก็บเงินการมีรายได้การสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้ตัวเองเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเขาก็ต้องสามารถผ่านไปได้เขาจะเป็นคนที่มีแผนรองรับเยอะนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นเช่นใดกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่มีอีโก้แรงมากเลยอีโต้บัมด้วยนะ <laughs> เป็นคนที่เป็นแบบทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเนี้ยบทุกอย่างมันจะต้องเขาจะต้องเป็นคน control เป็นคนสั่งการอะไรต่างๆนะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยนะมันเป็นคนที่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเป็นวิศวกรเครื่องยนต์สจ๊วตตำรวจทหารคนในเครื่องแบบอะไรก็ได้ หรือเป็นใครก็ได้ที่ดูดีเป็นชาวต่างชาติยังได้เลยนะคะเนี่ยมาเท่ขนาดนี้ก็เลยมีอีโก้ไงเพราะว่าดูดีใครๆก็อยากคุยใครๆก็อยากเข้าหาและบวกกับการทำงานอะไรของเขาเนี่ยมันก็มีตำแหน่งงานที่ดีด้วยเพราะเขาเป็นคนยังไงถึงมีอีโก้แต่ก็คือมีความอบอุ่นใครคุยด้วยก็รู้สึกดีใครไปขอความรู้จากเขาการอธิบายงานของเขา แล้วก็ต้องประทับใจถึงแม้เขาจะมีมาดอย่างนั้นแต่เวลาการ support ในด้านอารมณ์หรือการให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นอะไรที่เลิศมากนะคะเขาเป็นคนที่ขยันมากๆถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็เถอะเพราะเขาคาดหวังถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะหมายถึงความมั่นคงไประดับ เยอะๆของเขาอะไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บด้านอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆหรือเขามีการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เขาก็ไม่ได้บอกไงเราก็เลยไม่รู้ มาดูต่อ เขาเนี่ยนะคะ เขาอะผิดหวังสับสนในชีวิตเขามาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะ พยายามเอาดึงตัวเองออกมาจากเหตุการณ์นั้นๆน่ะให้พลังงานน่ะมันลบเลือนหายไปไม่อยากจะนึกถึงเรื่องโซแซดอะไรต่างๆอยากมีความชัดเจน อยากได้รับความยุติธรรมในหลายๆด้านด้านการงานก็อยากเป็นที่หนึ่งด้านความสัมพันธ์ถ้ามีก็ต้องชัดเจนจะต้องเจอคนที่ดีคนที่เป็นแบบ เห็นและชอบเห็นและใช่แล้วคือไงก็ต้องรู้สึกดีกับตัวเองและต้องซื่อสัตย์กับตัวเองเป็นหลักด้วยนะไม่อย่างนั้นนะเจอฟาดแน่ เพราะเขาเป็นคนที่ว่าขี้กังวลใจคบกับใครเนี่ยเขาจะเช็คทุกรายละเอียดนะไม่ให้พลาดเขาจะไม่ยอมเลยที่จะยอมให้ใครมาทำอะไรลับหลังเขาถ้าเขาให้ความมั่นใจกับคนคนนั้นไปแล้วนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาที่มีกับคุณเป็นยังไงอะ เหมือนกับตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ดูความสัมพันธ์ก่อนละกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณกับเขาเนี่ยมีหน้าที่การงานเนี่ยในระดับเดียวกันเลยก็ได้นะเป็นระดับผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของนะเขาก็จะมาดนิ่งนิ่งๆแต่มีความมั่นคงคุณก็มีสถาบันความเป็นแม่มีความพร้อมเป็นผู้บริหารก็ได้หรือถ้าทำกิจการทางด้านเสื้อผ้าเครื่องตกแต่งอะไรเนี่ยบอกเลยลูกค้าเยอะเพราะคุณมีหัวทางด้านนั้นการดีไซน์การออกแบบหรืออะไรต่างๆนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมันมีการได้พูดจากันคุยกันรู้สึกดีๆต่อกันแต่มัน ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันบ่อยๆมีการเข้าออกในความสัมพันธ์เนี้ยเท่าที่โอกาสจะอำนวยที่จะได้พบและได้เจอนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมันเป็นคนที่ลักษณะที่เป็นคน ที่จิตใจดีเหมือนกันอาจจะศีลเสมอกันด้วยก็ได้นะคะคุยกันภาษาเดียวกันชอบ เรื่องวรรณกรรมหรือเรื่อง พระพุทธเจ้าหรืออะไรเนี่ยเกี่ยวกับการทำบุญอะไรเนี่ยชอบเหมือนกันคุยกันได้เป็นวันๆเนี่ย แต่ถ้าด้านความสัมพันธ์เนี่ยไปถามเลยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง ต่อ เขาน่ะเขารู้สึกว่าเขาอ่ะถูกตาต้องใจคุณมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วแต่ก็คืออีโก้มันเยอะไงถ้าจะแสดงออกเดี๋ยวไงรู้ เป็นรองคุณแล้วเดี๋ยว คุณจะ control และเขาก็จะต้องเสียหน้าไงเพราะปกติจะเป็นคนชี้นำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเนี่ย ทุกวันนี้เขามีภาระมากมายนะคะในการทำงานหรืออะไรต่างๆของเขา เขาจะต้องจัดสรรเคลียร์งานของเขา ในแต่ละวันเนี่ยนะคะอย่างต่อเนื่องหรือตัวเขาตอนนี้เนี่ยเขามีเรื่องไม่สบายใจหรือไม่สบายก็ได้นะคะเกี่ยวกับทางด้านภูมิแพ้กระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นไปได้เพราะเขาเป็นคนที่ไงมุ่งมั่นในการทำงานเยอะนั่งนานๆออฟฟิศซินโดรมไงปวดหลังปวดกระดูกไงเก็บแต่เงินไงไม่รู้จักไปหาหมออะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูความรู้สึกที่คุณมีกับเขาเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วรู้สึกเครียด มีความรู้สึกว่าปวดหัวชิบเป่งเลยคุยกับไอเนี่ยแล้วไม่รู้เรื่องประมาณว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบไม่ค่อยพูดถามไป10คำตอบมาประโยคนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยแบบขี้เกียจคุยแล้วเว้ยแม่งคุยเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง แต่ยังไงก็วนเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเพราะจริงๆแล้วถึงโมโหหรือไม่พอใจอะไรยังไงมันก็ยังมีแรงดึงดูดถึงกันอาจจะเป็นคน งี่เง่ากวนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แอบแฝงไปด้วยเสน่ห์ที่คุณก็รู้สึก ถ้าเขามาชัดเจนหรือมาคุยกันรู้เรื่องเนี่ยมันก็น่าจะดีนะอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ แล้วคุณรู้สึกไงกับเขาอีก เฮ้ย เอาเข้าจริงอะ คุณก็อยากได้ความสัมพันธ์จากเขาอะเพียงแต่ว่าคุณรอจะให้เขามาพูดรอจะให้เขามาเปิดก่อนว่าชอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมาขอเป็นแฟนหรือมาขอชัดเจนอย่างเงี้ยแต่ไงไม่พูดไง อันนี้แหละคือสิ่งที่คุณลุ้นมาตลอดเวลาแต่คุณก็แอบคิดเขาก็คงอยากพูดแหละแต่ก็คือเขาก็ยังไม่กล้าไงเพราะว่าเขายังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควรคุณก็บอกว่าพร้อมไม่พร้อมเขาพูดมาเหอะฉันรับได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วมาดูแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะคะ ก็เมื่อกี้คุณก็รู้สึกกับเขานั่นแหละแล้วอันนี้มารู้สึกต่ออีก รู้สึกต่อเนื่อง คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับเขาทีไรแล้วมันมีความสุขว่ะมันสดชื่นนะแต่ถ้าใส่รายละเอียดลงไปกว่านั้นอีกนิดนึงอ่ะพูดอะไรหวานๆอีกหน่อยนึงอ่ะไม่ใช่แบบ อะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยพูดในด้านรายละเอียดความสัมพันธ์พูดสัพเพเหระอะไรไม่รู้พูดรายละเอียดนิดเดียวอะไรเงี้ยนอกนั้นน่ะสติ๊กเกอร์แม่งเพียบเลยคุณก็เมื่อไหร่วะจะมาขอ commitment จากฉันขอฉันเป็นแฟนอะไรเงี้ยฉันก็จะเล่นตัวแป๊บนึงเล่นตัวแป๊บนึงทำเหมือนก็แบบไม่สนใจแต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวฉันจะตอบสนองอย่างเต็มที่ เนี่ยแหละความรู้สึกของคุณนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นยังไงนะคะที่จะเกิดในอนาคตในด้านของคุณนะในด้านของคุณ นี่ไง เวลามันห่างกันก็คิดถึงกันมันก็เซ็งก็เบื่อกำแพงโคตรเยอะเลยอะไรนักหนาชอบก็บอกมาดิอะไรอย่างเงี้ยชอบก็บอกมาดิ คุณก็พร้อมที่จะไปต่ออยู่แล้วเพราะคุณก็เหงาไงเห็นไหม9เหรียญเนี่ยขาดอีก10เหรียญอันเนี้ยความรู้สึกของคุณนะเท่าที่ดูอ่ะคุณรู้สึกกับเขาในระดับเดี๋ยวก่อนขอดูไพ่ก่อน ขอคำนวณก่อน Time Machine ระดับของคุณอ่ะคุณชอบเขาประมาณ 70% อีก 30% รอเขามาเสนอหน้านะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกองของเขาบ้าง ของคุณ 70% นะจำไว้ ของเขาสักกี่เปอร์เซ็นต์ นี่นะคะอันนี้กองของเขาเดี๋ยวจดไว้ก่อนของคุณอ่ะ คุณให้ 70% อีก 30% เอาไว้แทงหวยเอ้ยไม่ใช่ มาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาผู้นั้น เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ กล้องอาจสั่นได้ ขอพลังงานให้เขาออกมาดีๆนะออกมาชอบคุณเยอะกว่าคุณนะ <laughs> พลังงานนะฝั่งนี้เป็นของเขานะอันนี้กองนี้เป็นของเขานะไม่ต้องสลับกับฝั่งนะ เอาเงี้ยแหละ ทำสองกองแล้วไม่ต้องคิดสับสนนะคะเป็นได้ทุกเพศทุกวัย เขาน่าจะเป็นบุคคลที่เกิดในธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็เป็น ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุดิน นะคะมังกรกันพฤษภ ราศีพิจิกนะคะ เขาเป็นคนที่ <laughs> เป็นนักส่องตัวยงนะคะเห็นอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบเป็นนักวิชาการมีความใฝ่รู้ อย่างนี้นะที่ไหนได้ ว่างเมื่อไหร่กูส่องว่างเมื่อไหร่นะ ไฟลุก <laughs> เพราะเขาเป็นไงเขาจะต้องรู้ให้ได้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เขามีความหึงหวงคุณด้วยนะยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยมาหึงหวงเป็นบ้าวะเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไง มีความต้องการเยอะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยผิดหวังเนี่ยเกือบตายมาแล้วนะแล้วฟื้นขึ้นมาหัวกะโหลกคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งถ้าจะมีความสัมพันธ์ใหม่หรืออะไรเนี่ยมันจะต้องดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมนะอ่ะแล้วมาดู แล้วเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเขาอะ ยังหวงความโสดอยู่นะ ยังต้องการอิสระยังไม่อยากให้ใครมา control แต่อีกใจหนึ่ง ก็อยากมีความรักแต่ ก็ขอเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนได้ไหมอะ สับสนไหม ซึ่ง ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในอดีตเขามันนี่ไง มันเจอเรื่องไม่ดีมาไงเขาก็เลยยังกล้ากลัวไง ไอ้จะคั้นจะชัดเจนซะทีเดียวเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่อย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยว่าคุณอะไรยังไงอะมันก็เจ็บอีกใช่ป่ะเพิ่งจะฟื้นคืนชีพมาได้เพิ่งจะเดินได้อยู่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะต้องกลับไปนอนนิ่งอีกมันไม่ได้อะมันไม่ได้ แล้วเขายังไงอีก จะพูดไปเรื่อยๆนะจนกว่าของเขาอะจะเยอะกว่า เขาอะบอกตรงเขาไม่รู้ตัวตนของคุณเลยอะว่าคุณเป็นอะไรยังไงอะเดี๋ยวคุณก็ชัดเจนบ้างเดี๋ยวก็คุยบ้างเดี๋ยวก็ไม่คุยบ้างเดี๋ยวก็ผีเข้าเดี๋ยวก็ผีออกเงี้ยเดี๋ยวก็จะเอาดาบฟันเขาบ้างอะไรบ้างไอ้นี่ก็แบบงงอะอะไรอะเมื่อวานยังพูดดีอยู่เลยไอ้วันนี้เป็นอะไรวันนี้ไม่พูดวันนี้ทำงานแต่พืชตะพือทำงาน เขาก็เลย ไม่กล้าบางครั้งก็เลยแบบ นิ่งๆบ้างอะไรบ้างเพราะกลัวเข้าไปผิดจังหวะแม่งฟันคอขาดทำไง เป็นแบบนี้ แต่คุณก็ใช่ย่อย <laughs> คุณก็เคยผิดหวังมาเหมือนกันเห็นไหมคุณก็เคยผิดหวังมาคุณก็มี passion กับเขานั่นแหละนะคะมี passion แต่พยายามแบบ ใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนโยมใจเย็นไว้ก่อนลูกใจเย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งแสดงอาการอะไรมากมายดูทีท่าไปก่อนว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขาเป็นคนมีเจ้าของหรือไม่โอ้ใส่อารมณ์ ก็ต้องดูก่อนไงเกิดอยู่ๆไปกลายเป็นมือที่สามกลายเป็นคนในความลับเงี้ยซวยเลย อยู่ๆกลายเป็นอะไรวะเนี่ย แต่คุณรู้สึกกับเขาว่า นะเขาอะช่างมีอีโก้กับคุณซะเหลือเกิน มีอีโก้มากๆเลยบางครั้งคุยไม่ถูกหูมันก็เดินกลับบ้านไปทำอะไรก็ไม่รู้หายไป 5-6 วันแล้วก็กลับมาอีก ก็อาจจะแบบ มาคุยมาไลน์มาอะไรทำเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ที่ไหนได้ หนีกลับบ้านไปไงหนีปัญหาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะสู้ปัญหาไม่ค่อยจะกล้าสู้หน้า จะอาศัยความเนียนๆและเดี๋ยวกลับมานะคะ อ่ะเขารู้สึกไงกับคุณพร่ำมาเยอะแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ เขารู้สึกว่าการคุยกับคุณแต่ละครั้งอ่ะแม่งโคตรมีความสุขเลยอ่ะโหย คุยแล้วทีไรไฟลุกทุกทีเลยอ่ะแบบโอ้โหคุยแล้วเกิดอารมณ์ไงเกิดอารมณ์อะไรโมโหไม่ใช่อารมณ์รักไงอารมณ์แบบ โอ้ยอยากไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นนักรักตัวยงอ่ะคุณเห็นไหม นักรักตัวยงนะเห็นอย่างเงี้ยนิ่งๆเฉยๆอ่ะ เสน่ห์เพียบเลยนะนิ่งๆแต่เดี๋ยวเนี่ย คุณเนี่ยจะเป็นคนปราบเขาเพราะคล้ายๆคุณรู้แล้วคนคนนี้พลังงานนี่ของกองเนี่ยเขาอ่ะมี The Lover และมี The Sun นะเขาน่าจะเริ่มรู้สึกกับคุณเยอะแล้วนะ เอาให้แม่งเต็มร้อยไปเลยอ่ะดูต่อ รู้สึกไงอีก โหเขารู้สึกว่า เนี่ยตอนนี้เขาคิดมากว่าเดี๋ยวเขาจะต้องหาโอกาสนะในการสร้างตัวเองนะอาจจะซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะไงอ่ะ <laughs> ไปขอคุณเขาอยากได้คุณมาเป็นเมีย มาเป็นแม่ของลูกเขานี่ไงเนี่ยมาเติมเต็มเขาได้เดี๋ยวก่อนเขาจะต้องหาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเขาอยากสร้างอนาคตกับคุณนะคะประมาณนี้อยากสร้างอนาคตกับคุณเห็นนิ่งๆเงียบๆน่ะไม่ใช่อะไรหรอก ไปหาตังค์ไปหาตังค์มาดูแนวโน้มซิเป็นยังไง เดี๋ยวมันจะการรอคอยมันจะถึงจุดสิ้นสุดนะคุณกับเขาจะได้เสียกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขาจะไม่กลัวแล้วไงเขาจะไม่กลัวถึงกลัวมากเนี่ยอดแน่งานนี้อดแน่แน่นิ่งเหรออดแน่ แล้วคุณจะยังไงคุณจะยังไง คุณก็จะบอกว่า โอ้ยมาขอโอกาสเจมาขอโอกาสไม่ต้องสับสนหรอกฉันก็พร้อมที่จะเริ่มกับเธอเหมือนกันน่ะฉันก็ไฟลุกไม่แพ้เธอนั่นแหละ <laughs> รอว่าเมื่อไหร่มึงจะมาชัดเจนสักทีนะอยู่ห่างไกลกันมาชัดเจนสักทีเถอะนะคุณก็พร้อมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาดูเปอร์เซ็นต์เซ เท่าที่ดู นี่ เดี๋ยวกาลเวลาอะไรผ่านพ้นไปนะ เรื่องอะไรผิดหวังต่างๆเขาจะโละทิ้งถังขยะให้หมดนะก็จะเหลือแต่ความชัดเจนคือคุณที่รักความถูกต้องมากความถูกใจคุณคนที่เป็นแม่ได้ คุณคนที่มีความเด็ดขาดและชัดเจน เขาจะนำหัวใจและถ้วยแล้วก็มีกล้วยมาฝากคุณด้วยนะ เนี่ยแหละเท่าที่ดูนะเปอร์เซ็นต์นะ เท่าที่ดูนะเอาไปเลยเขาอ่ะชอบคุณอ่ะ 10% นี่อ่ะตี10ไม้อ่ะ ไม่ใช่ 100% พูดผิด 10% เต็มของหน้าไพ่แต่ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือ 100% แต่ทีนี้ เดี๋ยวก่อนต้องให้มีความมั่นคงตอนนี้ให้คะแนนไปแล้ว 100% เขาชอบคุณนะคะขาดเหลือกันไม่มากหรอกอ่ะเดี๋ยวให้คะแนนก่อนเขาชอบคุณ 100% คุณชอบเขา 70% นะคะ โอเคโอเคผ่านผ่านไปไปไปเอานางฟ้ามาดู <laughs> นางฟ้าว่าไงนางฟ้าจะให้กี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไงนางฟ้าบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ไปไงโอ้โห ไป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 ฮันนีมูนกันนี่เห็นไหมไปฮันนีมูนกันคุณกับเขามันเป็น soulmate เห็นไหมมันเป็นคนที่เป็น soulmate กันมันจะต้องได้กันและนี่ไง release your ex เขาอาจจะต้อง release คนเก่าๆคุณด้วยคุณจะต้อง release ออกไปนะพลังงานเขาจะได้เข้ามาได้เต็มตัวออกมาซะออกมาจากคอกนะคะออกมาจากคอกความสัมพันธ์นี้คุณได้ไปต่ออย่างแน่นอน Family issue นะคะ Family issue มันจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวมีพ่อแม่ลูกนะไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันนะก็จบแล้วนะคะ สรุป เขารู้สึกกับคุณอ่ะ 100% คุณอ่ะรู้สึกชอบเขา 70% นะคะ ก็ประมาณนี้รับไปเลยนะพลังงานดีๆไป70 100 01อะไรว่าไปนะถูกรางวัลที่1ก็ไปขอกันโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย